ตอนที่ 11 ทั้งคู่เดินกลับเข้ามาในห้องเงียบๆพริบพราวมองแผ่นหลังของเขาที่เดินอยู่เบื้องหน้าแล้วก็อดน้อยใจไม่ได้เมื่อเขาเปลี่ยนไปเป็นคนละคน ทั้งที่ก่อนออกไปเขายังคุยเล่นหยอกล้อแล้วก็ แต่พอขากลับมาเขากลับเปลี่ยน เย็นชาหน้าบึ้ง แค่คิดว่าทั้งหมดนี้เกิดจากผู้หญิงคนนั้นเธอก็เจ็บแปลบขึ้นมาอีกแล้ว นี่เสื้อคุณ ขอบคุณค่ะ เธอปลดเสื้อที่ใช้คลุมไหล่คืนให้ในขณะที่เขาก็รับไปด้วยสีหน้าไม่ยินดียินร้ายดังเดิม ความน้อยใจตีตื้นขึ้นมาจนไม่สามารถทนมองหน้าเขาได้อีกต่อไป งั้นฉันขอตัวค่ะ เธอหันหลังให้เพื่อเดินกลับห้องแต่กลับถูกเขาฉุดต้นแขนจนตัวปลิวมาปะทะที่อกแกร่ง จากนั้นก็ถูกดันไปจนหลังชิดฝา ยังไม่ทันจะได้ว่าอะไรเขาก็ฉกวูบลงมาประกบปากปิดปากอวบอิ่มของเธออย่างรวดเร็ว ในขณะที่เขาระดมจูบอย่างเอาแต่ใจเธอก็พยายามต่อต้านด้วยการเบี่ยงหน้าหลบ ฉันจะไม่ทนอีกแล้วพริบพราว เขาผละออกมามองหน้าระเรื่อของเธอนิดหนึ่งก่อนจะก้มลงไปบดจูบ จูบที่เต็มไปด้วยความโหยหาปรารถนาและหวงแหน ใช่เขาหวงจนแทบคลั่งเชียวละ อย่าไปจากฉัน อย่าทิ้งฉัน เพราะฉันจะไม่ยอมสูญเสียเธอไปอีก เขาพึมพำเสียงในลำคอขณะที่ยังไม่ยอมผละจากริมฝีปากของเธอ ในขณะที่เธอก็ยังงุนงงสงสัยจนสับสนปนเปกันไปหมด ร่างกายราวกับไม่ใช่ของเธออีกต่อไป เมื่อมันกำลังโอนอ่อนไปตามแต่เขาจะบัญชา ทั้งที่ใจหนึ่งก็อยากจะปฏิเสธและต่อต้านแต่อีกใจก็รู้ดีว่าลึกๆแล้วตัวเองไม่ได้ต้องการแบบนั้น มือข้างหนึ่งที่ยกขึ้นหมายจะผลักก็กลับกลายเป็นวางแหมะลงบนอกแทน แต่ถึงกระนั้นประโยคที่เขาพูดก่อนหน้ามันก็ยังรบกวนจิตใจเธออยู่ดี เดี๋ยวค่ะ เธอดันหน้าเขาออกหวังจะถามให้รู้เรื่อง ฉันไม่หยุดไม่ว่าเธอจะยอมหรือไม่ก็ตาม เขาผละออกมาตอบด้วยสีหน้าแดงก่ำตามแรงปรารถนาที่กำลังพลุ่งพล่าน ขณะเดียวกันสองมือก็พยายามปลดเปลื้องชุดของเธอออกอย่างรีบร้อน แน่นอนว่าประสบการณ์ก่อนหน้าทำให้ซิลิโคนบราตัวนั้นไม่ใช่อุปสรรคสำหรับเขาอีกต่อไป กระทั่งในที่สุดทั้งเนื้อทั้งตัวเธอก็เหลือแค่แพนตี้ตัวน้อยเพียงตัวเดียว ฉันต้องการเธอ ต้องการมาก มากจนทนไม่ไหวแม้แต่วินาทีเดียว เพลิงพลาออกมาชื่นชมความงามพลางเลื่อนมือไปแตะต้องลูบไล้สัมผัสผิวเนียนนุ่มดุจแพรไหมของเธอ อย่าบอกให้ฉันหยุดเพราะฉันจะไม่หยุด จนกว่าเรา จะเป็นของกันและกัน สิ้นเสียงเขาก็ซุกหน้าไปที่ซอกคอหอมกรุ่น แต่ว่า เธอพยายามจะทักท้วงแต่กลับหาเสียงตัวเองแทบไม่เจอเมื่อสัมผัสของเขาที่คลุกเคล้าคลอเคลียไม่ยอมห่าง ไม่มีแต่อีกแล้วพริบพราว ฉันทนรอเธอมานานเกินพอแล้ว ฉันจะไม่ทนอีกต่อไป เขาบอกชิดเนินเนื้อราวกับไม่อยากแยกจากผิวหอมกรุ่นเบื้องหน้า แต่ให้ตายสิ คำพูดของเขามันดันคลุมเครือและมันก็ดันรบกวนจิตใจเธอมากพอๆกับภาพที่เขากระซิบกระซาบอย่างสนิทสนมกับผู้หญิงคนนั้น เดี๋ยวค่ะ เธอกลั้นใจดันหน้าเขาออกจากลำคอระหง ฉันทนไม่ไหวแล้วพริบพราว ใบหน้าเขาแดงก่ำอีกทั้งเสียงยังแหบพร่าทำเธอถึงกับลอบกลืนน้ำลาย แล้ว ผู้หญิงคนนั้นล่ะคะ เธอตัดสินใจถามออกไปในที่สุด แต่คนที่ถูกกำหนัดครอบงำกลับเอาแต่จะก้มลงมาซุกไซเนินเนื้อสาวท่าเดียว คุณเพลิงตอบฉันมาก่อนค่ะ เธอเสียงแข็งพร้อมกับผลักไสและเบี่ยงหน้าหลบจมูกโด่งๆของเขาด้วยความขุ่นเคืองเพราะคิดว่าอีกฝ่ายกำลังหลบเลี่ยงไม่ยอมตอบคำถาม แต่ก็ใช่ว่าจะสู้แรงเขาได้ โดยเฉพาะเมื่อแรงนั้นอัดแน่นไปด้วยความปรารถนาที่กำลังพลุ่งพล่าน ใคร จากอาการต่อต้านเมื่อครู่ทำให้เขายอมเงยหน้าขึ้นมาถามเสียงพร่า ก็ผู้หญิงที่คุณกระซิบกระซาบกันอย่างสนิทสนมคนนั้นไง น้ำเสียงที่บ่งบอกถึงความไม่พอใจทำให้เขาต้องผละออกมามองหน้าเธอชัดๆเธอหึงฉัน เขาเลิกคิ้ว ในขณะที่เธอก็เม้มปากอย่างไม่รู้จะปฏิเสธยังไง ในเมื่อหน้าแดงๆของเธอมันฟ้องชัดออกขนาดนั้น และนั่นก็ทำให้เขาหัวเราะออกมาราวกับคนบ้า <laughs> ในที่สุดเราก็ใจตรงกัน งั้นจากนี้ไปฉันจะไม่ทำแค่มองเธอเฉยๆอีก ว่าแล้วพ่อคุณก็โน้มลงมาหาแต่ก็ถูกเธอผลักหน้าออกอีกจนได้ แต่คุณยังไม่ตอบคำถามฉันค่ะคุณเพลิง เธอคาดคั้นเสียงแข็งอีกครั้งทำให้เขาจำต้องหยุดเพื่อเคลียร์เรื่องนี้ให้จบ อย่างน้อยก็เพื่อเริ่มต้นอะไรๆที่มันค้างคาให้เสร็จสมบูรณ์สักที เขาเป็นเจ้าของห้องเสื้อ เสื้อผ้าที่อยู่ในตู้ทั้งหมดนั่นก็มาจากเขา สิ้นเสียงเธอก็ผลักอกเขาออกสุดแรงก่อนจะก้มเก็บเสื้อผ้าขึ้นมาด้วยสีหน้าเดือดดาล คุณเอาเสื้อผ้าผู้หญิงของคุณมาให้ฉันใส่แล้วก็ยังจะมีอะไรๆกับฉันเนี่ยนะ คุณมันทุเรศคุณเพลิง เธอโกรธจนหัวฟัดหัวเหวี่ยงจนแทบไม่อยากเห็นหน้าเขาอีก แต่ก่อนที่เธอจะทันได้หนีเข้าห้องเธอก็ถูกฉุดแขนกลับมาอีกครั้ง ซ้ำมือทั้งสองข้างยังถูกตรึงไว้กับข้างฝาอีก พลอยทำให้ชุดตัวสวยที่เคยใช้อำพรางเรือนร่างพลอยร่วงลงไปกองกับพื้นอีกครั้ง ฉันไม่เคยมีอะไรกับเขา แล้วก็ไม่คิดจะมีด้วย เสียงเขาเข้มขึ้น แต่คุณกับเขา เธอพูดค้างไว้แค่นั้นราวกับไม่อยากจะพูดต่อ ดูสนิทสนมกัน เขาต่อให้ ในขณะที่เธอก็พยักหน้ารับและพูดต่อ ก็เห็นเขายิ้มกว้างให้ซะขนาดนั้น ก็ต้องสนิทกันมากอยู่แล้ว น้ำเสียงประหนึ่งประชดประชันอยู่ในทีทำเขายิ้มอีก จะไม่สนิทได้ไง ในเมื่อฉันบอกไปว่าจะเหมาเสื้อผ้าคอลเลกชันใหม่ทั้งหมดของเขามาให้เธอ เหมา ให้ฉัน เพื่อ ไอ้ที่อยู่ในตู้เนี่ยก็ใส่ได้ยันชาติหน้าแล้ว เดี๋ยวนะ ถ้าไม่มีอะไรกัน แล้วทำไมคุณถึงต้องไปช่วยซื้อของเขาเยอะแยะขนาดนั้น ที่สำคัญยังเฉพาะเจาะจงว่าต้องเป็นร้านนี้ด้วย เธอเลิกคิ้ว พลางหันมาจ้องหน้าเขาเขม็ง เพราะเจ้าของร้านนี้เขาเป็นเมียเพื่อนฉันไง ยังมีอะไรสงสัยหรือกล่าวหาฉันอีกไหม ฉันจะได้ทำให้เคลียร์ทีเดียว เสร็จแล้วจะได้สะสางเรื่องของเราต่อ กลายเป็นเขาที่เป็นฝ่ายจ้องเธอบ้าง แต่สายตาที่แฝงความในอะไรบางอย่าง มันทำให้เธอรู้สึกร้อนๆหนาวๆอย่างช่วยไม่ได้ นี่ก็ดึกมากแล้ว ฉันว่าฉันรีบไปนอนก่อนดีกว่า พรุ่งนี้มีประชุมเช้าด้วย เพราะสายตาและท่าทางของเขาที่ทำราวกับเสือรอขย่ำเหยื่อ เธอจึงประหม่าและพยายามจะเบี่ยงตัวออกมา แต่ติดที่แขนยังถูกตรึงไว้เลยขยับไปไหนไม่ได้ คิดว่าฉันเป็นพ่อพระถึงขนาดยอมทรมานเพื่อปล่อยเธอไปงั้นสิ บางทีเธอก็อ่อนต่อโลกเกินไปนะพริบพราว แต่ไม่เป็นไรหรอก จากนี้ไปฉันจะเป็นคนเปิดโลกทัศน์ให้เธอเอง ยังมีอีกอย่างบนโลกใบนี้ที่เธอต้องเรียนรู้ โดยเฉพาะ เจ้าโลกของฉัน ท้ายประโยคเขาเปลี่ยนเป็นเสียงกระเส่าพลางหลุบตามองลงไปที่เป้ากางเกงของตัวเอง ความอยากรู้มันก็ทำให้เธอต้องมองตาม พลันความโป่งนูนที่กำลังดุนดันเป้ากางเกงจนดูคับแน่น ก็ทำให้เธอตาโตด้วยความตกใจ วันนี้ฉันยังไม่พร้อม ขอตัวก่อนนะคะ ทีแรกแค่เห็นแค่สายตา เธอยังประหม่าจนขาสั่น มาตอนนี้ยังเป็นเป้ากางเกงอีก แถมยังเป็นเป้าที่ตึงจนตุง ตุงจนเธอรู้สึกหายใจไม่สะดวก จนอยากจะพาตัวเองออกจากความตุงที่ทำให้ใจสั่นนี้ แต่เพราะแขนเจ้ากรรมยังถูกพันธนาการไว้ จึงทำได้แค่เบี่ยงหน้าหลบความตุงนั้น ถ้าให้รอจนเธอพร้อม ฉันทนไม่ไหวหรอก สู้ให้ฉันทำให้เธอพร้อมยังจะง่ายกว่า สิ้นเสียงเขาก็ลงไปขบเม้มบนทรวงสาวอวบอิ่มอย่างหยอกเอิน แต่ก็ทำเอาเจ้าของทรวงถึงกับสะดุ้ง ก่อนจะต้องสะท้านจนตัวโยนอีก เมื่อเขาเปลี่ยนจากหยอกเอินเป็นอ้าปากงาบงับดูดเม้มอย่างตะกรุมตะกราม ราวกับคนอดอยากปากแห้งมาเป็นแรมปี ในขณะที่เธอกัดเม้มริมฝีปาก พยายามกลั้นเสียงสะอื้นไม่ให้เล็ดลอดออกมา เขากลับยังคงซุกไซ้ทรมานอกอวบอย่างเอาเป็นเอาตาย กระทั่งมือที่เคยถูกตรึงไว้ถูกปล่อยให้เป็นอิสระ แต่แทนที่เธอจะใช้มันเพื่อผลักเขาออกอย่างที่ตั้งใจ กลับกลายเป็นเลื่อนไปวางแหมะบนท้ายทอยเขาแทน มิหนำซ้ำยังกดท้ายทอยนั้นจนใบหน้าเขาชิดกับอกอวบ เปิดโอกาสให้เขาสัมผัสเธออย่างถึงใจ